สวัสดีจ้า แล้วเข้ามาในเมืองนะพี่น้องค่ะคุณนะ เข้ามาในเมือง อุ้ยฟิน สวยๆ ดอกไม้สวยๆพี่น้องคะเข้ามาในเมือง เล็กหน่อยอันรับอันใบประกาศนียบัตรแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะ พากัน มาหากินข้าวพี่น้อง มาหาทานข้าวเที่ยงนะจ๊ะ เด็กๆก็จบแล้วนะจ๊ะ ปิดเทอมแล้วนะคะ โอ้ยมาสวยแต่คุณนะ งามๆพี่น้อง งามก็เลยไปถ่ายรูปพี่น้องค่ะ ดอกไม้
Jag vill ha det.
อืมต่อ แสน
Och jag äter klart. Mamma, jag äter klart kakor.
จบแล้ว grattis
Mamma, jag äter klart, då vill jag ha det.
อ๋อ อืม
Mm.
บรรยากาศในเมืองเนาะ